สนับสนุนโดย S2 Boutique Home Furnishing.
ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกครั้งครับดร.ณัฐกิจตั้งภูสินนาครับกับรายการ The One ครับที่สุดของชีวิตคนดังครับรายการ The One เนี่ยก็จะนำเสนอบุคคลหลากหลายอาชีพเนี่ยมาพบกับท่านผู้ชมทุกอาทิตย์นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยผมมีความภูมิใจนะครับที่นำเสนอประวัติของผู้หญิงคนหนึ่งครับตัวเล็กๆนะครับเธอเกิดที่จังหวัดเชียงรายครับ แต่ว่าที่โอกาสเข้ามาในกรุงเทพนะฮะทำธุรกิจนะฮะ Directory หนังสือ Directory ขึ้นมาจนประสบความสำเร็จ แล้วก็เธอยังมีนะฮะไอเดียที่จะทำหนังสือแปลกๆขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งนะครับชื่อหนังสือโครนะครับ เธอผู้ที่เป็นใครเนี่ยติดตามได้จาก VTR ได้เลยครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นนิตยสารที่แรงทั้งเนื้อหาที่ตรงไปตรงมาและภาพถ่าย เป็นนิตยสารประเภทแรกในประเทศไทย แถมยังเป็นน้องใหม่ในวงการสื่อสิ่งพิมพ์บ้านเราที่เพิ่งเปิดตัวได้เพียง 2 ปีสำหรับนิตยสารโค ที่ได้คุณจิตรศิรามนดำรงตำแหน่งบรรณาธิการบริหาร โดยแนวคิดที่ว่าปัจจุบันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้สังคมไทยเกิดสิ่งยั่วยุมากขึ้น นิตยสารโคจึงต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการสะท้อนมุมมองสังคมในกลุ่มวัยรุ่น โดยเฉพาะผู้หญิงและเพศที่ 3 ให้ตระหนักถึงเรื่องดังกล่าว โดย C คือ Climax R คือ Romantic O คือ Opposite และ W คือ Wisdom แม้คุณจิตจะเป็นน้องใหม่ในวงการสื่อสิ่งพิมพ์ แต่ในวงการธุรกิจอุตสาหกรรมแล้ว เธอกลับเป็นที่รู้จักอย่างดี เพราะคลุกคลีอยู่ในวงการธุรกิจอุตสาหกรรมมานานกว่า 10 ปี นอกจากนี้ด้วยความคิดสร้างสรรค์คุณจิตจึงริเริ่มการประกวดที่แตกต่างจากการประกวดทั่วไป ภายใต้ชื่อ Best Co Model ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้ว เพื่อเฟ้นหาหนุ่มสาวที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ก้าวสู่ประตูความฝันต่อไป
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม จากการที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการอ่าน ที่จะทำให้คนไทยอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นจาก 5 เล่มเป็น 10 เล่ม ต่อคนต่อปี ในระยะเวลา 3 ปี นับจากปี 52 ถึง 54 ไพลินมีความภูมิใจที่สามารถช่วยรัฐบาลในการทำให้คนไทยอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 1 เล่ม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
สนับสนุนโดย S2 Boutique Home Furnishing
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากนะครับคุณจิตนะครับศิลามนสีเขียวนะครับที่ท่านเป็นบรรณาธิการบริหาร นิตยสารโครครับสวัสดีคุณจิตครับ
สวัสดีค่ะ
แค่ชื่อนิตยสารเนี่ยก็แหมถูกใจแล้วทำไมตั้งชื่อว่าโครครับนิตยสารเนี่ย
ค่ะ เนื่องจากว่านิตยสารเรานำนอกจากแฟชั่นวาไรตี้แล้วอะค่ะเราจะนำเสนอเกี่ยวกับด้าน
ฮะ
dark side ค่ะดร
อืม
แล้ว crow อีกา มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมืดสีดำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประกอบคำว่า
ครับครับ
ตัวเราแยกออกมาเป็นตัวตัวค่ะดร
อืม
C ก็คือ climax อย่างเงี้ยค่ะเป็นเนื้อหาสุดยอดของเนื้อหาที่เรานำเสนออย่างเงี้ยค่ะอย่างตัว
ครับ อืม
R ก็คือโรแมนติกอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความรู้สึกค่ะ
อืม ฮะฮะ
แล้วก็ตัว O opposite เนี่ยค่ะเป็นเกี่ยวกับนำเสนอเกี่ยวกับเพศตรงข้าม เพศที่ 3อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ตัว wisdom ก็คือความเฉลียวฉลาดที่เขาได้อ่านแล้วได้เรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาด
อืมอืม
ของผู้ที่แขกได้รับเชิญที่มาในเล่มเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ target นี่ผมเห็นแล้วมีทั้ง อันนี้ก็คือหน้าปกนะฮะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงกับที่เป็นเกย์ด้วยเหรอเนี่ยรูปนั่นนี้
ค่ะ
ขอเรียนถามนิดนึง
อ๋อคือ
หรือว่าตั้งใจไหม
ปัจจุบันเรามี2ปกค่ะดร
ฮะ
มีเนื่องจาก target เราเป็นกลุ่มผู้หญิงวัยทำงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มของเพศที่3
ครับผมครับผม อ่า
ก็หนังสือเลยออกมาเป็น2ปกก็คือปกด้านหน้าส่วนใหญ่ก็จะเน้นผู้หญิง
อ๋อครับ ครับผมฮะ
แล้วก็อีกปกหนึ่งก็จะเป็นของผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ชายอืม
ก็จะเป็นเนื้อหาด้านในก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ชายเกี่ยวกับการแต่งตัวเกี่ยวกับแฟชั่นหรือว่า
ครับ ครับ
ข้อมูลความรู้ที่เป็นเกี่ยวกับด้านผู้ชายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คำว่า มุมมืดหรือ dark side เนี่ย
ค่ะ
คุณจิตเป็นบรรณาธิการบริหารคุณจิตต้องการนำเสนอมุมมองไหนกันไอ้ dark side เนี่ย
คือ ที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยเราต้องการให้คนนะคะให้คนบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดของคนอื่น dark side ของคนแต่ละคนเนี่ยคือทุกคนมันมีทุกคน
อื ม ครับ
มันมีด้านขาวด้านดำแต่โดยทั่วไปที่นำเสนอออกไปเนี่ยมันจะเป็นด้านขาวแต่จริงๆด้านดำเนี่ยมัน
ครับ อืม
ความผิดพลาดของแต่ละคนเนี่ยค่ะมันเป็นประโยชน์กับสังคม
อืม ธรรมดานี่คนก็จะมาดูถึงเรื่องของเราประสบความสำเร็จยังไงบ้างใช่ไหมฮะทำงานยังไงดียังไงครอบครัวดียังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่หนังสือของคุณจิตโครนี่เสนอเรื่องด้านที่เป็นด้านที่คนไม่อยากเปิดเผยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ มันแรกๆมันเป็นอะไรที่ท้าทายค่ะดรแต่ทีนี้เนี่ยด้านที่คนไม่อยากเปิดเผยเนี่ยเราจะทำยังไง
ครับ อืม
ให้มันเป็นประโยชน์กับสังคม
อืม
ให้มันเป็นประโยชน์กับคนอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วการนำเสนอที่จิตเรียนไปว่าเรานำเสนอเป็นธีม
อืม
อย่างเช่น วันเดือนกุมภาที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
เป็นวันวาเลนไทน์หลายเล่มหลายนิตยสารเขานำเสนอ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
อืม
แต่ว่าของจิตอะโครนำเสนอ one night stand อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะมันซึ่งมันแตกต่างกันทีเนี้ย เรานำเสนอกันว่า one night stand ไปเพื่ออะไรการมีรักการมีเพศสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน
ครับ อืม
มันมีผลเสียอะไรยังไงบ้างปัญหาอะไรที่จะตามมาเงี้ยค่ะเราให้คนเรียนรู้ก่อน
อืมอืม อืมอืม อืมอืมจริงๆในสังคมไทยนี่เป็นอย่างนี้ไหม
เงี้ยค่ะ
one night stand เนี่ย
โอ้ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยเยอะมากค่ะดร
ครับ อืม
จากเด็กวัยรุ่นที่จิตเคยจากเราสัมภาษณ์เราทำหนังสือเนี่ยค่ะเราสัมภาษณ์เราเจออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไปผับแค่นิดเดียวผับเลิกเจอกันพรุ่งนี้เช้าต่างคนต่างไป
อืม ครับ อืม
เยอะมากนะคะตอนนี้ในสังคมปัจจุบัน
คุณกุจิตคิดว่าไงเรื่องประเด็นเรื่องเพศ ในฐานะของผู้หญิงอ่ะเราควรที่จะมีการรับข้อมูลข่าวสารเรื่องเพศมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ จริงๆแล้วอะเราสมควรอย่างยิ่งเลยนะคะคือ
อืม
จิตอะอยากเป็นนิตยสารเล่มหนึ่ง
ครับ
ที่เหมือนเป็นตัวแทน
ครับ
ให้กับผู้หญิงหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ เหมือนว่าให้เขาเรียนรู้ก่อนไม่ใช่ไปปิดกรอบอย่างเมืองนอกค่ะดรเมืองนอกเขามีหนังสือเขาแม้กระทั่งกับ
อืม อืมอืม
ในห้องเรียนเขาก็จะมีสอนให้หมด
ครับ ครับ
สอนแม้กระทั่งวิธีการใช้ถุงยางอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมืองไทยเราเนี่ยเรามาปิดกรอบหมดเลยเป็นเมืองพุทธห้ามเปิดเผยนู่นนี่นั่น
ครับครับ อืม
ปัญหาเรื่องเซ็ก
อืม
ปัญหาเรื่องเอดส์ปัญหาอะไรต่างๆปัญหาครอบครัวเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มต้นจากเซ็กทั้งนั้นเลยนะคะจากเพศสัมพันธ์ทั้งนั้นเลยจริงๆเราจะต้องแบบเปิดเผยให้รับรู้
ครับ อืม อืม
คือเรียนก่อน
อืม
เป็น โครเป็นเหมือนวัคซีนที่ป้องกัน
ครับ
ก่อนที่จะเหตุที่จะเกิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ มีเรื่องตัวอย่างของใครไหมที่เราลงไปแล้วสะท้อนเห็นชีวิตของคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วเป็นอุทาหรณ์ให้ กับคนอ่านเนี่ยนะ
ค่ะก็จะมีเรื่องของคุณโจมนธานี
ครับ
ค่ะที่คุณโจธีมนั้นติดนำเสนอ
ครับ
แอดดิกเสพติด
ครับผม
ค่ะคุณโจบอกว่าคุณเดิมที่ผ่านมาคุณโจเสพติดกันเป็นเมียน้อยค่ะ
อืม
ชอบคนที่มีเจ้าของ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งปัญหาเดิมๆอ่ะพอมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเนี่ย
ครับ
การที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าคุณโจมีปัญหาที่เมื่อก่อน
ครับ
ที่ทางคุณพ่อคุณแม่เลิกกันค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเหตุฝังใจว่า
อืม
จะต้อง แย่งคนที่มีเจ้าของอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มันก็จะเป็นทีเนี้ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ต้องปัญหาครอบครัวละ
ครับ ครับ
มันเป็นเหตุของครอบครัวละที่พ่อแม่หย่าร้างกันเหตุอะไรยังไงก็ช่างปัญหาถึงเด็กละ
อืม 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 อืม
ก็ต้องตามมาแก้กันเป็นทอดๆอย่างเงี้ยค่ะดร.
ผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยควรจะมีบทบาทยังไงนะเพราะผู้หญิงสมัยใหม่ต้องเป็นทั้ง เป็น working woman ใช่ไหมฮะคนทำงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทั้งอาจจะแต่งงานเป็นภรรยาด้วย
ค่ะ
มีบทบาทของความเป็นแม่ด้วย
ใช่
ในฐานะคุณจิตทำหนังสือมาคุณจิตมีมุมมองตรงนี้ไงบ้าง
ของจิตว่าสามารถทำหน้าที่ balance อะไรได้ดีไหม
อืม
ก็ไม่100%
อืม
แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะที่เจอเนี่ยถ้าคนเราจะดีที่สุดอะค่ะมันจะต้องทำเดินสายกลางค่ะดร
อืม อืมอืม
คือแต่คนปัจจุบันนี้ค่ะจะยึดเงินยึดงานเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม ครับ
บางครั้งเนี่ยลูกไม่เห็นแม่ด้วยซ้ำ
อืม
พอกลับไปก็ดึกแล้วมัวทำงานอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งครอบครัวความอบอุ่นที่จะให้กับทางบ้านนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็งานก็คือก็ใช่มันก็สำคัญ
อืม
มันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงครอบครัวแต่ว่าคือทุกอย่างจิตฝากไว้ทุกอย่างต้องเดินสายกลาง
อืม อืม อืม
ไม่ควรที่จะไปทุ่มเทด้านใดด้านหนึ่งให้มากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ต้องมองครอบครัวก่อน
ใช่ค่ะ
หรือคือไม่พ่อก็แม่ต้องเสียสละมาดูแลลูกใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะ ทั้งสามีและภรรยาเนี่ยสามารถทำงานนอกบ้านได้แต่ว่าถึงว่าหมดเวลาที่ดีหมดเวลาทำงานปึ้งเนี่ยค่ะจะต้องมาที่บ้านละส่วนหนึ่งก็คือต้องให้ลูก
อืม อืม
บางภรรยาบางท่านเนี่ยหนึ่งนอกจากจะทำงานเก่งเป็น working woman แล้วด้วยเนี่ย
อืม
เป็นแม่บ้านที่ดีด้วยเป็นภรรยาที่ดีด้วย
อืม อืม
มีเยอะแยะค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าอย่างตัวอย่างที่จิตเห็นเพื่อนจิตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับ
พอเลิกงานปุ๊บแล้วก็ต้องรีบละไปรับลูก
อืม อืมอืม
เนี่ยค่ะก็รับลูกทำกับข้าวกับปลาให้ลูก
อืมอืม
ดูแลสามีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีวันครอบครัวของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบเขา
อืม อืมอืม
balance ชีวิตอะไรได้ดี
อืม
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งค่ะ
ดูก็เป็นคน conservative นิดๆนะแต่ว่าทำไมทำหนังสือที่มันเข้าหน้าได้แบบ ค่อนข้างเปิดเออ
มีหลายท่านค่ะดรที่ถามจิตแบบนี้คือบุคลิกของจิตอะ
อ๋อ ครับ
กับหนังสือที่ทำเนี่ยมันค่อนข้างจะขัดแย้งกันเพราะว่าจิตจะเป็นคนเงียบ
อ่า ครับ
แล้วก็แบบนิ่งๆแต่ว่าหนังสือเนี่ยแนวโน้มออกมามันค่อนข้างแรง
ก็ใช่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่จิตมาทำเพราะว่าจิตต้องการคือจิตเห็นช่องว่างในด้านการตลาดค่ะดร
อืมอืม
แล้วก็ในเมืองไทยที่เป็นหนังสือกับนำเสนอด้านนี้เนี่ยมันไม่มีเลย
อืมอืมอืม
อยากให้เป็นอุทาหรณ์ กับคนที่ได้อ่านหนังสืออยากให้มีหนังสือที่แบบเปิดเผยจริงๆเอาเรื่องราวจริงๆมาคุยกัน
ครับครับ
ไม่ต้องเฟกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มีหนังสือแบบนี้ในเมืองไทยก็เลย ทำตรงนี้ออกมา
แต่เขาอ่านแล้วเขาไปเลียนแบบอะทำไงเดียมันมีแบบพฤติกรรมเลียนแบบด้วยเราจะคิดว่าไงคุณจิตคิดว่าไง
ก็ที่ดร.พูดมาก็มีผลแต่ ทุกคอลัมน์